ค่ะตอนนี้ตัวเองเป็นอ่าแก้วหูอักเสบค่ะด้านซ้ายเป็นมาได้สองวันแล้วค่ะ ก็คุณหมอก็ให้ยายาอันนี้มาทานก็ทานได้วันหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ยังไม่หายตอนนี้เริ่ม จะกลมจะเริ่มอักเสบค่ะ เมื่อคืนก็ใช้ยาฉี่ค่ะสำลีแล้วก็ยายาเขียวยา ผสมแล้วก็ทาไว้ก็ค่อยชั่วขึ้นตอนนี้ไม่ได้ทาก็เริ่ม เริ่มอักเสบขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวเองก็ก็ทานน้ำน้ำคลอโรฟิลค่ะแล้วก็ แล้วก็พยายามจืดค่ะสงสัยว่าตัวเองคงจะทานรสจัดเกินไปแล้วมั้งคะถึง ถึงอักเสบอย่างนี้ค่ะ อยากขอ คำแนะนำค่ะ พอพอพอรู้บ้างก็ก็ ก็พยายามทำตามเนี่ย แต่ก็ถึงเวลาเป็นเป็นเองก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดก็
อืม
ก็ใช้วิธีไม่ถูก ขอคำแนะนำ
ค่ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะอาภัยเราะค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ จริงจริงๆแล้วเนี่ยอา กุ้งกุ้งมองไปว่าอาเนี่ยเอ่อเหมาะใช้ใช้แผนปัจจุบันร่วมด้วย ตรงนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ ภาวะแก้วหูอักเสบนี่เกิดจากภาวะร้อนเกินเนาะอย่างที่อาบอกอาจจะเป็นอาหาร แต่ว่าไอ้ที่เราทำมาแล้วเนี่ยช่างมันเถอะค่ะอาเราไม่สามารถที่จะแก้ไขในอดีตได้เนาะเราทำปัจจุบันดีที่สุดปรับสมดุลร้อนเย็น ช่วงนี้อาอาจจะใช้ เอ่อใช้น้ำสกัดหรือน้ำมันเขียว อย่างเดียวก่อนก็ได้ค่ะ นะคะ น้ำปัสสาวะเนี่ยคือจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ค่ะ นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าน้ำมันเขียวนี่จะเป็นตัวที่จะลดภาวะร้อนเกิน ส่วนยาที่ให้มาเนี่ยทานทานได้ตามปกติค่ะ ยาแผนปัจจุบันคิดว่าน่าจะเป็นยาแก้อักเสบนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นยาแก้อักเสบเฉพาะทาง แล้วก็เออเฉพาะที่นะคะ สามารถที่จะทานได้ค่ะทำแผนปัจจุบันเอ่อรับประทานยาแผนปัจจุบันควบคู่ไปกับการปรับสมดุลของศาสตร์แพทย์วิถีธรรม อาลด ภาวะอาจจะกลัวซาบริเวณที่หูก็ได้ค่ะ เพื่อลดภาวะร้อนเกินนะคะ นะคะ มันเป็นภาวะร้อนเกินแน่นอนนะคะ ทีนี้เราก็ค่อยๆถอนพิษร้อน ที่สำคัญที่สุดค่ะ เราไม่เร่งผลค่ะ
ค่ะ
นะ ไม่เร่งผลแล้วก็อย่ากังวลเลยค่ะ ปรับสมดุลไปเรื่อยๆ ปรับสมดุลพร้อมกับแผนปัจจุบันทำร่วมกันเลยค่ะ มีแต่ดีกับดีค่ะอานะคะ เราเอาตัวที่ดีของแผนปัจจุบันก็คือการที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อ เพื่อเป็นการลดอักเสบในขณะเดียวกันความร้อนที่มันเกิดขึ้นเป็นภาวะร้อนเกิน เราถอนพิษด้วยศาสตร์แพทย์วิถีธรรม ซึ่งแผนปัจจุบันไม่มีนะคะ ตรงนี้การกลัวซาหรือหยอดทาประคบอบอาบตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
หรือการที่จะถอนพิษร้อนเฉพาะที่เนี่ยไม่มีนะคะ ส่วนการถอนพิษร้อนอย่างอื่นอาสามารถทำได้ตามปกติเนาะ อย่างเช่นน้ำสมุนไพรปรับสมดุล ปรับเรื่องอาหาร เรื่องการออกกำลังกายอาสามารถทำได้ตามปกติ แต่ตัวที่จะทำให้ลด พิษร้อนในเฉพาะที่ก็คือการหยอด อาจจะหยอดตาหยอดหู ไอ้โทษค่ะหยอดจมูกร่วมด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่องต่างๆใน หูตาจมูกลิ้นตรงนี้เขาจะเชื่อมกัน นะคะ เชื่อมกันหมดเลย
ค่ะ
นะคะ นะคะ
เมื่อเช้าก็หยอดค่ะแต่แต่ไม่ค่อยเข้าค่ะเพราะว่ามันจะบวมกันจะจะตันค่ะจะบีบไม่ค่อยจะเข้าค่ะออกก็ไม่ค่อยจะออกค่ะเพราะมัน
อืม
จะแน่นจะปิดค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอาหยอดตาจมูกได้เลยนะคะ เป็นการถอนพิษร้อนบริเวณใกล้เคียง ถ้าหากว่าสามารถถอนพิษร้อนบริเวณใกล้เคียงได้เนี่ย เดี๋ยวพิษร้อนที่อยู่บริเวณหูเขาก็จะส่ง มาในช่องทางที่เขาจะสามารถออกได้ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนั่นแหละค่ะ อาใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องไปเร่งผล
ค่ะก็
ไม่ต้องไปกังวลเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างแหม่มจะเสริมก็คือว่าอย่างที่หูเจ็บอยู่ใช่ไหมคะหยอดไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะพอกได้วัตถุดิบที่จะพอกเช่นดินสอพองอะไรพวกนี้ก็ไม่มีก็อาจจะใช้ผ้าชุบน้ำนะคะชุบน้ำปัสสาวะหรือว่าน้ำสมุนไพรหรือว่าน้ำสกัดยานางที่เรามีอะค่ะชุบให้หมาชุบแล้วก็บิดให้หมาแล้วก็มามามาโปะหรือว่าพอกตรงตรงนี้ค่ะก็จะได้ช่วยได้ด้วยนะคะหรือเราอาจจะแบบฉีดน้ำสเปรย์พวกนี้แล้วก็กัวซาอย่างที่พี่กุ้งบอกนะคะอาจจะแบบกัวซาแบบอย่างนี้ก็ได้หรือจะใช้ไม้ขูดก็ได้เพื่อที่จะลดอาการอย่างที่บอกว่าความร้อนมันจะดันขึ้นเขาเรียกว่าหูดับตับไหม้นะมันก็จะไปออกที่หู <laughs> ค่ะก็จะช่วยระบายแล้วก็การดีท็อกก็จะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็ยาเก้าเม็ดของเรานี่แหละวนไปเวียนมามันก็จะช่วยหลากหลายวิธีการให้เราได้นำไปใช้ในณตอนนั้นว่าทำแบบนี้แล้วถูกกัน ทำแบบนี้แล้วไม่ถูกกันแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนใช้วิธีการต่างๆได้นะคะก็จะทำให้คลาย คลายทั้งไม่ว่าทั้งกายหรือว่าใจด้วยนะคะที่มีความทุกข์เพราะว่าพอเราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะมีความทุกข์อยากจะให้หายเร็วๆนั่นแหละนะคะแต่พอเรามาปรับใจแล้วว่าอ๋อนี่กิเลสเรานะเราใช้วิบากอยู่นะเกิดจากสาเหตุอะไรอ๋อเราเราไปใส่ให้ให้เขามากเกินไงพอร่างกายเรามากเกินก็จะออกอาการอย่างที่บอกไว้อะค่ะแต่ไม่นานละค่ะเดี๋ยวก็หายนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะอาไพเราะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
พี่แม่คะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
พอดีเห็นอาไพเราะบอกว่าอาไพเราะทานเผ็ดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วยังยังยังเผ็ดอยู่ค่ะ
ค่ะ
ก็ยัง
คือจะบอก
เม็ดหนึ่งค่ะอย่างน้อยเม็ดหนึ่ง <laughs> ต้องใส่
คือจะบอกว่าถ้าถ้าตอนเนี้ยค่ะใช้ตัวอื่นทั้งหมดเลยนะคะแต่ไม่ปรับเรื่องอาหารก็หายช้าค่ะ
ค่ะค่ะ
อันดับแรกต้องอาหารก่อนเลยอะค่ะต้องพืชจืดสบายจริงๆถ้าถ้าทำได้ช่วงเนี้ยถ้าทานเป็นอาหารปัด พวกข้าวต้มอะไรอะก็น่าจะช่วยได้เร็วอะค่ะเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบร้อนสุดขีดแล้วอะค่ะ คือเท่าที่เห็นนะคะอาอาลองลองทำตัวอื่นแต่แต่ตัวนี้กุ้งว่าต้องต้องหยุดตัวนี้ก่อนเลยอะค่ะถ้าตัวนี้หยุดปุ๊บอะค่ะตัวอื่นก็จะเสริมก็ดีอะค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะขอเสริมเท่านี้ค่ะ
เป็นการดีค่ะ ค่ะเป็นการดีลดกิเลสด้วยค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
หายไวๆนะคะ